โอ้โห อ่ะข้อที่สิบสี่ อันนี้อาจจะมีแอบต่อว่าเล็กน้อย
เฮ้ย
ต้นเป็นคนที่เอ้ยไม่ได้ต้นเป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายมากนะครับในหลายเรื่อง
ข้ามไป ฮะ
และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องอาหารการกินทุกคนเห็นด้วยไหมครับ กินไม่เป็นเวลายังไงก็กินไม่เป็นเวลาอย่างนั้นนะครับแล้วก็ป่วยอยู่เรื่อยๆทุกคนเป็นห่วงไหมครับ ช่วยสัญญากับทุกคนหน่อยดีว่าต่อจากนี้จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น
โอ้โห ไม่ ที่ผมบอกวันนี้คือผมอีกแล้ว คือ อ่าอ่า I I'm tell you okay ไปต่อไม่ได้แล้วกูอ่าก็ คือคือบอกแล้วว่าช่วงชีวิตของคนนะพี่มันต้องใช้คุ้ม คือเรามีช่วง อ้วนมันก็ต้องมีช่วงผอม มันก็ต้อง
จำเป็นด้วย
ผอมมันก็มีช่วงผอมมากอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงผอมของผมนะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยคือ ช่วงผอมมากของผมอะครับ ไม่อยากจะบอกว่าข้างในที่มันบึกๆไปเลย มันเป็นคนเป็นคนที่ซ่อนรูปมากเป็นคนที่ซ่อนรูปมาก
น้องพี่ชายน้องชายเหมือนกันเนาะซ่อนรูปทั้งคู่
เออรูปทั้งคู่ซ่อนจนไม่เห็นเลย นะครับก็จะบอกว่าเราวางแผนไว้แล้วเรามีแผนว่าอ่าช่วงอ่าปีใหม่นี้เราจะไปเข้าเข้าฟิตฟิตหุ่นนะครับเพื่อที่จะไปถ่าย ปกนะครับนิตยสารนะครับผม
อะไรนะ
ฮะ เอฟ เอช เอ็ม นะครับผม Maxim นะฮะ อ่าอะไรอีก เออไม่ใช่เหรอ เออ
ของผู้ชายอ่ะมันต้อง Men's Health <laughs> มันถึงจะดูดี
เมน โอเคโอเคล้อเล่นนะครับก็ ก็กะจะจะทำอยู่นะครับกะจะแค่คิดไว้นะครับก็คือผมมีความคิดก็คือคิดนานแล้วแหละทำด้วยเป็นช่วงที่ก่อนที่จะไปอ่าที่เราไปหัวหินกันตอนนั้นคือหนึ่งอาทิตย์ก่อนคือฟิตมากกินทุกวันเล่นปั๊มกินโปรตีน แต่ดันไปขี้แตก คือจะบึกจะบึกอยู่แล้วล่ะ มันจะ ซิกแพคมาแล้ว
ก็
กลายเป็นซี่โครงอีกแล้ว
เราละเอียด
มันก็เลยหมดกำลังใจพี่อันนี้คือตรงๆบอกกันตรงนี้หมดกำลังใจนะครับก็รอดูดูหุ่นพี่ก่อนแล้วกันนะครับว่า ตั้งแต่เห็นใน Two Men Show เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เริ่มมีพัฒนาการว่าเฮ้ยเรายังดูดีกว่าเขาเยอะ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับไม่ใช่พี่เขาดูดีอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะพี่นัทจะดูดีเนี่ยโอ้โหปั๊มมาเป็นเดือนเดือนนะครับ
โอ้ย
ทุกคนไม่รู้นะครับว่างๆไม่ไปท่องไปเที่ยว
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่รายการแฉพี่
ฮะ
<laughs> ตอนนี้
เออว่ะลืมขอโทษอ่ะข้อที่เท่าไหร่ละ ลืมไปลืมไปงั้นเดี๋ยววันเกิดพี่นัทนะเจอกันนะ
หยุด ยี่สิบหกนะยี่สิบหกปีหน้า อ่ะ
ยี่สิบหกอะไรล่ะยี่สิบสี่
ไม่อายุ ยี่สิบสี่ก็ดีสิแหม
อายุอายุยี่สิบหกแล้วเหรอ จริงป่ะเนี่ย ไม่บอกไม่รู้เลย โอ้โห โอ้ จริงๆครับใช่ไหมเชื่อเชื่อเหมือนผมไหมครับไม่บอกไม่รู้ว่ายี่สิบหกนะ
ฟังดูจริงใจมากเลย นายเนี่ย
อ่า
นายอยากตกน้ำไหมอ่ะ
ถ้านายทำเราตกนายก็คงต้องตกไปด้วยนะ ไม่บอกไม่รู้เลยว่ายี่สิบหกนึกว่ายี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต่อต่อมันจะจบไหมในเที่ยงคืนแล้วเนี่ยอ่ะ
อ่ะข้อนี้
เมื่อยแล้ว
คุณแม่ต้อมต้องเป็นคนที่ยืนยันได้นะครับ ว่าต้อมเป็นจริงๆแล้วบางทีก็อาจจะดูแบบก้าวร้าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะลึกๆเนี่ยต้อมเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนมากนะครับ แล้วก็ใส่ใจครอบครัวเสมอนะครับอืม อ่ะก็ดีเลยดีๆแล้วเห็นไหม
ไม่หมายครับพูด
ข้อสิบหก
เป็นคนที่รู้ใจจริงๆเลย อ่ะอ่ะต่อต่อ
สิบหกอันนี้ส่วนตัวนะครับ ต้นหน้าเหมือนกบ ก็เลย เลยทำให้นักเกลียดสัตว์ชนิดนี้น้อยลงนะครับ ก็นัดได้ตุ๊กตากบมาเต็มไปหมด
ไม่อยากจะพูดนะ
ไม่คือปกติเนี่ยปกติเห็นกบจะเอออยากจะเตะอยากจะอะไรแต่เดี๋ยวนี้เฮ้ยนั่นต้น
นะ
ผมก็เลยเออ
คืออันนี้ไหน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 ก็เป็นวันเกิดแล้วนะครับอยากจะบอกว่าใครที่มาว่าผมแบบนี้เนี่ย
ปล่อย
ผมเกลียดมากนะครับ
เอ้ย กบมันน่ารักนะใช่ไหมครับเฮ้ยไม่ใช่ดิน่ารักไม่ได้กบมันหลอกกบมันหลอก
จริงๆนะ แต่ว่า แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้วันเกิดนะฮะ ถือศีลถือศีล ไม่โกรธไม่โกรธโกรธคือ
นี่มันเป็นข้อดีนะ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ก็ จะเป็นกบก็คงเป็นกบที่หน้าตาดีที่สุดในโลก พอแล้วพี่พี่พอ พอละเริ่มเลี่ยนเลย
ข้อนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้นเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ทั้งนัทแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตที่เป็นมากกว่าความทรงจำจริงๆครับ